สวัสดีครับ ฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด อัปเดตครับ จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับ ไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนาม เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่กัน เป็นการพบกันระหว่าง บี จี ปทุมแชมป์ไทยลีกครับ พบกับเชียงรายยูไนเต็ดแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ แค่ สิบแปด นาทีครับ เชียงรายเหลือผู้เล่น สิบ คนหลังจากที่บินเนอร์เอลิเก้โดยไปเสียบเดียโก้หลุยส์ซันโตในจังหวะหลุดเดี่ยวผู้ตัดสินวิทยวัฒน์จำปาอ่อนแจกใบแดงทันทีเกมทำท่าว่าจะจบด้วยการเสมอกันหลังจากที่เชียงรายตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่น แต่สุดท้ายเลียวมัตสึมุระตัวสำรองที่เพิ่งลงไปยิงประตูโทนให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับ เราข้ามกันไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างครับ ในฟุตบอลลูวันคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรก คอนซาโดเรซัปโปโร พบกับทีม เอฟ ซี โตเกียว เกมนัดนี้ซัปโปโรเจ้าบ้านส่งชนาธิปสงกระสินลงในฐานะตัวจริงหลังจากที่พลาดลงสนาม สาม เกม แต่ในช่วงระหว่างวอร์มก่อนลงสนามครับ ชนาธิปสงกระสินมีอาการตึงกล้ามเนื้อที่โคนขาหนีบต้องให้เจโบทอยลงสนามแทน สุดท้ายครับจบ เก้าสิบ นาที เจ้าบ้านอย่างคอนซาโดเรซัปโปโรเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยเกมนัดที่สองจะเตะกันในวันที่ ห้า กันยายนนี้ครับที่บ้านของ เอฟ ซี โตเกียว และต้องลุ้นว่าอาการบาดเจ็บของชนาธิปสงกระสินจะกลับมาได้เมื่อไหร่ครับ ท้ายด้วยความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่เตรียมตัวไปเล่นฟุตซอลโลกที่ประเทศลิทัวเนียในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ครับ คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลครับ ฝ่ายพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดได้พูดถึงการเตรียมทีมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับว่าในการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับเป็นภารกิจสำคัญที่สุดของผมครับ ต้องบอกว่าเวิลด์คัพครั้งนี้สำคัญมากๆผมใกล้จะ retire แล้วครับหลังจากที่ผ่านเวิลด์คัพมาถึง สี่ สมัยเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน สองพันสี่ สองพันแปด และล่าสุด สองพันสิบหก ครั้งนี้หวังว่าจะเข้ารอบให้ลึกที่สุดครับ วันนี้ครับช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยจะลงอุ่นเครื่องกับโอมานในสี่เส้า แซด International Futsal Championship Thailand ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โชดีซีด้วยครับ มี อีก สอง ทีมที่เข้าร่วมก็คือทีมออซาบราซิล และก็ทีมชิลีครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ไทยจะไปลุยที่ลิทัวเนียครับ วันที่ สิบสาม กันยายนนี้จะพบกับโปรตุเกส สิบหก กันยาจะพบกับโมร็อกโก และ สิบเก้า กันยาจะพบกับหมู่เกาะโซโลมอนครับโดยทั้ง สาม เกมไทยจะเตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยครับ โดยถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครบทั้ง สาม เกมด้วยครับ